นั่งอย่างนี้ได้ไหม
นะนั่งโอเคไหม
อย่างนี้เลย
ครึ่งตัว
ดูไม่ดูเก่งไม่ดูเลยนะ
ก็ ก็ไม่ไม่ไม่ผิดปกติ
นะ
โอเคได้
เดี๋ยวพี่ action ได้เลย
ได้ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงแล้วก็อาจจะบอกบทบาทปัจจุบันว่าเราช่วยขับเคลื่อนอะไรบ้างในเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยมะเร็งตรงนี้
ได้ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสลินทิพย์นะคะ เบลสลินทิพย์ขัตติยการนะคะ ก็เป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายในหัวใจนะคะ ตอนนี้ก็โรคสงบมาได้ประมาณปีที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็ปัจจุบันเบลดำรงหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิเครือข่ายมะเร็งหรือว่า Thai Cancer Society นะคะ ซึ่งเป็นการรวบรวมกลุ่มผู้ป่วยประมาณ แปด กลุ่มนะคะ รวมถึงญาติผู้ดูแลนะคะ ในการช่วยเหลือผู้ป่วยเรื่องของการให้ความรู้นะคะ การตรวจคัดกรองมะเร็งนะคะ การรับมือกับโรคอย่างถูกต้อง และที่สำคัญเราทำเรื่องของการทำ เอ่อ ขับเคลื่อนนะคะ เรื่องสิทธิ์ของผู้ป่วยค่ะ
โอเคครับ งั้นขอย้อนนิดนึงครับว่าตอนตอนที่เอ่อ เราเรารู้ว่าเราป่วยอย่างเงี้ยฮะตอนของคุณเบลล่าตอนนั้นคือเราได้รับการรักษาอย่างไรบ้างณตอนนั้นเลย
ค่ะ ก็ตอนที่เบลป่วยนะคะ ตอนนั้นก็อายุประมาณ ยี่สิบหก นะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะป่วยเป็นมะเร็ง ต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายในหัวใจเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นมะเร็งที่หายากมากๆ แล้วก็ไม่มีโอกาสรอดชีวิตเลยนะคะ แทบไม่มีโอกาสรอดชีวิต ตอนนั้นเบลรักษาด้วยการคีโมประมาณ ยี่สิบหก ครั้ง ฉายแสง สิบแปด ครั้งนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการให้ยาพุ่งเป้าหรือ Target Therapy อีก สิบหก ไซเคิล ผ่าตัดอีกก็นับไม่ถ้วนค่ะ ใช่ ใช้เวลารักษาประมาณ สี่ ปีเต็มค่ะ
ครับ เขาว่าโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่เป็นแล้วตายแล้วก็เป็นโรคที่หากเราไม่มีทุนทรัพย์เลยเนี่ย เราจะคิดว่า เราจะผ่านตรงนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้อยากอยากให้เล่าในเรื่องของในเรื่องของโรคที่มันต้อง
สำหรับ ค่ะ
แลกมาด้วยการรักษาในที่มีต้นทุนสูงมากๆอะไรเงี้ย
ค่ะสำหรับโรคมะเร็งนะคะ ที่เป็นโรคที่ว่าเหมือนถ้าเป็นแล้วจะต้องตายอย่างเดียว หรือว่าถ้าไม่มีเงินก็ไม่สามารถจะรักษาได้ จริงๆแล้วอะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าโรคมะเร็งมีหลายประเภทนะคะ แล้วก็โรคมะเร็งเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้เจอในระยะแรกๆ หรือเจอเร็วเนี่ย สามารถที่จะรักษาหายขาดได้สูง หรือแม้แต่เบลเองที่เป็นระยะสี่ และเป็นในหัวใจที่คุณหมอคิดว่าไม่น่าจะรักษาได้แล้ว ก็สามารถที่รักษาได้นะคะ จริงๆแล้วอยู่ที่วิธีการปฏิบัตินะคะ การ เอ่อ แนวทางการรักษานะคะ แล้วก็การที่เรารักษาได้อย่างถูกต้องถูกเวลา เพราะว่าโรคมะเร็งเองนะคะ เรามีเวลาที่จำกัด มีเวลาแค่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ที่จะหาแนวทางการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสม และอยู่ในช่วงเวลาที่เราสามารถจะสู้กับมะเร็งได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือว่าหายไม่หายไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่ว่าอยู่ที่แนวทางการรักษาว่าถูกต้องเหมาะสมกับเราไหมนะคะ ส่วนที่สองนะคะ โรคมะเร็ง ถ้าไม่มีเงิน ก็คือ คือจะไม่มีความหวังเลยใช่ไหม จริงต้องบอกก่อนว่าโรคมะเร็งนะคะ อย่างเบลก็จะใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทเหมือนกัน ใช้สิทธิประกันสังคมนะคะ ใช้สิทธิ์ทุกอย่างที่ตัวเองมีนะคะ ส่วนไหนที่ไม่อยู่ในบัญชีที่เบิกจ่ายได้ก็มี on top ขึ้นไป คำว่าโรคมะเร็งเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ค่ะเป็นโรคที่มีค่าใช้จ่ายเยอะแต่ว่าก็อยู่ที่เราวางแผนการเงินแล้วก็การรักษานะคะเราสามารถจะบอกคุณหมอเจ้าของไข้ได้ว่าเรามีแผนการรักษาการเงินแบบนี้คุณหมอจะสามารถจัดแผนแนวทางการรักษาที่เหมาะสมกับการเงินของเราเหมือนเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่เราไปได้ทั้งตั๋วเครื่องบินเดินไปหรือว่าจะนั่งรถทัวร์ไปหรือจะขับรถไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยโรคมะเร็งไม่ว่าจะมีเงินไม่มีเงินสามารถรักษาได้นะคะแต่ว่าต้องอยู่ในการรักษาที่เหมาะสมถูกที่ถูกเวลาค่ะ
ครับผม เอ่อ ปัจจุบันเนี่ยในในในฐานะที่ทำงานด้านเนี่ยครับคิดว่า บัตรประกันสุขภาพของเราเนี่ยบัตรทองเนี่ยครับมันมันมันไม่ได้ cover ทั้งหมดอันนี้เริ่มมาเข้าเรื่องเรื่องปัญหาที่ว่าโอเคอย่างเอ่อที่น้องไอซ์เคยทำมันก็จะแบบหมอก็จะให้ยาในระยะแบบ เจอระยะเท่าไหร่นะไอซ์สองสามอะไรหลังๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตรงเนี้ยมีมุมมองยังไงบ้างครับว่าเอออยากให้ อยากให้เกิด อะไรขึ้นไหมมีกองทุนหรือว่า ปัญหามันคืออะไรอะไรตรงเนี้ยครับอยากให้สะท้อนตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะต้องบอกก่อนว่าบ้านเรานะคะเราบ้านเราเนี่ยในการรักษามะเร็งเนี่ย ผู้ป่วยนะคะจะมีสิทธิ์อยู่แล้วนะคะซึ่งจะมีเรียกว่ามีสามสิทธิ์สิทธิ์แรกเรียกว่าสิทธิ์ข้าราชการนะคะสิทธิ์ที่สองคือสิทธิประกันสังคมสำหรับคนที่จ่ายภาษีและทำงานในองค์กรนะคะสิทธิ์ที่สามเรียกว่าสิทธิ์บัตรทองหรือว่าสิทธิ์สามสิบบาทซึ่งประชาชนทุกคนในประเทศไทยที่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยได้รับสิทธิ์สามสิบบาทหรือสิทธิ์บัตรทองทุกคนนะคะแต่เราจะเลือกใช้ได้แค่สิทธิ์เดียวเท่านั้นนะคะทีนี้ถามว่าการรักษามะเร็งปัจจุบันมีตั้งแต่เรื่องของการคีโมนะคะหรือว่ามียานวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าการให้ยาพุ่งเป้าหรือยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะโรคมะเร็งนะคะประเทศไทยมีประมาณเป็นสิบ สิบโรคนะคะยาก็มีเป็นร้อยร้อยตัวนะคะทีนี้ยาคีโมหรือยามาตรฐานปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะเบิกจ่ายได้นะคะแต่ว่าในเรื่องของ การรักษาที่มีราคาแพงหรือว่านวัตกรรมสมัยใหม่นะคะซึ่งพวกนี้นะคะจะเป็นพวกนวัตกรรมที่ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะเหมาะสำหรับ คนไข้ที่ดื้อการรักษารักษาแล้วไม่ตอบสนองยาเคโมก็จะมาใช้ยาพวกยาพุ่งเป้าหรือยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะใน stage หลังๆไม่ว่าจะเป็น stage สาม stage สี่นะคะแต่ถามว่าสิทธิ์เรื่องการรักษาปัจจุบันถามว่าครอบคลุมไหมครอบคลุมส่วนหนึ่งในส่วนที่เป็นเรื่องของมาตรฐานการรักษาแต่ว่าถ้าคนที่มีความรักษา มีโรคที่แบบซับซับซ้อนเป็นระยะท้ายๆระยะสามระยะสี่แล้วคุณภาพชีวิตเขาไม่ค่อยดีเช่นเขาแพ้ยาคีโมต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่บางกลุ่มเนี่ยไม่สามารถที่จะเบิกค่ารักษาได้เพราะว่าด้วยนวัตกรรมตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายสูงมากและก็ยังไม่ได้ถูกเข้าไป บันทึกอยู่ในยาบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ ซึ่งต้องผ่านกระบวนการประมาณ สองถึงห้า ปี กว่าจะได้ถูกบรรจุเข้าไปในเรื่องของยาบัญชีหลักที่ทุกคนไทยสามารถจะเข้าถึงได้ ตรงนี้เองอะค่ะมันจะเรียกว่าเป็นแกลบหรือเป็นช่องว่างที่ว่าคนที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ เรามี golden time เราไม่เหมือนโรคความดันเบาหวานหัวใจที่แบบ
อ่า รอไม่ได้
เออที่ที่มันรอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โรคมะเร็งเองอ่ะคือก้อนมันโตขึ้นเรื่อยๆ ระยะมันลุกลามมากๆขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้กับโรคมะเร็งคือเรื่องของเวลา แล้วแนวทางการรักษาที่เหมาะสม ถ้าถามว่ากว่าที่นวัตกรรมยามันจะเข้าบัญชียาหลักคือ สองถึงห้า ปีอ่ะ มันรอไม่ได้ คนไข้รอไม่ได้นะคะแล้วก็ด้วยระบบราชการหรือระบบ process การ การอนุมัตินั้นต้องผ่านคณะกรรมการหลายขั้นตอน ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะพิจารณาที่ความคุ้มค่าของตัวเงิน ตรงจุดนี้เองค่ะ ก็เป็นจุดที่เป็นช่องว่างเหมือนกันว่า บางทีสิ่งที่เป็นนวัตกรรม สิ่งที่เป็นสิ่งดี สิ่งที่ให้ผลการรักษาดี แต่ว่า เอ่อถ้าวัดเรื่องความคุ้มค่าทางตัวเงินอย่างเดียวกับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย หรือชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะในทาง มันวัดกันไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าจะเอาตัวนี้มาวัดเรื่องคุณควรจะได้รับ สิ่งที่ดีดีกว่า แต่ว่าด้วยตัวเลขเพียงแค่นี้อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรา คนที่เป็นโรคมะเร็งโรคมะเร็งเองก็ก็คงจะรู้สึกน้อยใจเหมือนกันค่ะ
พี่บัว
มันมันจะมีวิธี
ว่าอยากเสริมเลยไหม
มันจะมีวิธีอะไร มันจะมีวิธีการที่ทำให้ผู้ป่วยที่เขา ต้องการนวัตกรรมเหล่านั้นนะคะเข้าถึงนวัตกรรมและยาแบบนั้นได้ยังไงบ้าง
คือจริงๆต้องบอกว่าการเข้าถึงการรักษาที่ทันสมัย หรือนวัตกรรมตัวใหม่ๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีประมาณอยู่ สองถึงสาม วิธีได้นะคะสำหรับผู้ป่วย อย่างแรกเลยก็คือว่าผู้ป่วยที่เขาสามารถ self-pay เขาสามารถ support เรื่องการเงินได้ เขาก็สามารถไปหาโรงพยาบาลเอกชนเพื่อเข้าถึงการรักษาแบบนี้ได้ดีได้นะคะ ส่วนที่สองก็คือกลุ่มที่ ไม่ได้ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากขนาดนั้น อาจจะเป็นกลุ่มเหมือนเราเราเป็นพนักงานเงินเดือน หรือเป็นกลุ่มหาเช้ากินค่ำเนี่ยค่ะ แต่ก็อยากมีวิธีการรักษาที่ดีอยากจะหายขาดจากโรคเนี่ยค่ะ ก็ต้องดูว่า เอ่อในโรงพยาบาลหรือในมูลนิธิของที่เขาดูเนี่ยมันสามารถจะมีเงินมาช่วยใช้ช่วย support คนไข้เป็นรายๆได้ไหมแต่จริงๆแล้วมีน้อยมากส่วนใหญ่โรงพยาบาลก็ไม่ได้มีเงินจะมา support หรือมูลนิธิต่างๆมา support ให้กับคนไข้ได้ ส่วนที่สามก็คือว่า อันนี้จะเป็นเรื่องของระยะยาว long term ก็คือเรื่องของการที่จะทำให้ นวัตกรรมหรือการทรีทเมนต์ใหม่ๆเหล่านั้นนะเข้าไปสู่ในระบบของ ของราชการ ของระบบหลักประกันสุขภาพ ซึ่งทำให้ทุกคนได้เข้าถึงอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าก่อนจะเข้าไปถึงระบบตรงนี้ได้เนี่ยมันใช้เวลาเวลาค่อนข้างนาน สองถึงห้า ปี เป็นอย่างต่ำและบางทีก็ fail ด้วยก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในระบบได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าน่าจะช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ ได้เป็นอย่างเป็นรูปธรรมในระยะเวลาที่เหมาะสมและ save ชีวิตเขาได้นะคะ ไม่ต้องรอนานขนาดนั้นก็คือเอ่ออาจจะมีเรื่องของ ไอเดียใหม่เรียกว่าเป็นเรื่องของกองทุน กองทุนในการที่จะจัดตั้งขึ้นมาช่วยเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งที่คุณหมอนะคะทีมแพทย์มองว่าเขาเหมาะสมที่จะใช้แผนการรักษานี้มีประสิทธิภาพที่ดีนะคะคุ้มค่ากับการที่เขาจะมีชีวิตอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เองอ่ะก็คือเป็นส่วนที่ว่ากองทุนตัวนี้จะช่วย support ให้เขาได้ใช้นวัตกรรมหรือมีการรักษาได้ทันเวลา แล้วมันก็จะเปลี่ยนชีวิตให้เขาได้มีชีวิตที่นานขึ้นหรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยจริงๆแล้วเนี่ยกองทุนตัวนี้เองค่ะก็อาจจะเป็นกองทุนที่จัดตั้งร่วมกันระหว่างทางภาครัฐอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทางหน่วยงานเอกชนช่วยกันเสริมสร้างให้มันเกิดขึ้นมานะคะเป็นอย่างเป็นรูปธรรมก็คิดว่ากองทุนมะเร็งอ่ะน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสชีวิตรอดชีวิตได้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็จริงๆสำคัญก็คือเขาสามารถที่จะกลับมาทำงานช่วยเหลือประเทศชาติได้เหมือนเดิมค่ะ
ในต่างประเทศมีกองทุนลักษณะแบบนี้บ้างไหมคะ
จริงๆในต่างประเทศอะค่ะก็มีกองทุนที่รักษาแบบนี้ด้วยเหมือนกันกองทุนรักษามะเร็งโรคมะเร็งโดยเฉพาะที่อย่างที่ประเทศอังกฤษนะคะหรือว่าประเทศอิตาลีเนี่ยค่ะเขาจะมีเรื่องของเขาเรียกว่า ไอ เอ็ม เอฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นกองทุนที่ ช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งนะคะในการ สนับสนุนเรื่องของค่ารักษานะคะหรือแนวทางการรักษาควบคู่กับทางทีมแพทย์ค่ะใช่จริงๆแล้วในต่างประเทศค่อนข้างจะมีกองทุนนี้พอสมควรนะคะแล้วเขาก็จะตั้งเป็นกฎเกณฑ์อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมโปร่งใสนะคะตรวจสอบได้แล้วก็เห็นถึงความเท่าเทียมกันในการรักษาค่ะ
นี่จะขอเจาะนิดนึงว่าอย่างในเรื่องของนวัตกรรมที่มันที่มันมีมันมันก็แอบแบบย้อนแย้งคือเรามีนวัตกรรมมีมีมีความพร้อมที่จะรักษาเพียงแต่ว่า ในเรื่องของตัวยาหรือว่าตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่มัน การใช้แต่ละการตรวจหลายครั้งหรือรักษาครั้งมันมีค่าใช้จ่ายที่มันแพงหรือว่าตัวยาที่มันแพงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าการจัดตั้งกองทุนขึ้นมามันจะสามารถแบกรัฐรัฐอาจจะช่วยแบกรับตรงนี้ได้ไหมฮะในความคิด
หมายถึงคำถามคือว่ารัฐบาลจะแบกรับค่าใช้จ่ายสูงนี้ได้ไหม
มัน คิดคิดว่ากองทุนน่าจะช่วยช่วยในเรื่องของการ จัดสรร อ่าถ้าถามคำถามก็คือว่าถ้า
เดี๋ยวจะถามให้การมีกองทุนนะคะมันจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของ
อ่า
เอ่อผู้ป่วยที่เขามีกำลังทรัพย์น้อยได้ยังไงบ้าง
แล้วมันจะสามารถเอาไปใช้เทคโนโลยีที่พี่บอกว่าแอดอาจจะ
ใช่
advance กว่าสิทธิ์ปกติได้ไหมอะครับใช่ไหมฮะพี่บอกว่า
เออจริงๆอยากอยากถามในประมาณว่าถ้าเกิดว่ามันมีกองทุนเกิดขึ้นอันนี้ในมุมของผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วรัฐรัฐสมมติว่ารัฐบาลรัฐมนตรีเซ็นมีงบเข้ามาแล้วในมุมของผู้ป่วยที่เราจะต้องใช้สิทธิ์อย่างเงี้ยเราอยากให้ตัวรัฐบาลเนี่ยเขาจัดสรร อะไรยังไงให้เราบ้างที่มันจะเกลี่ยแล้วแบบทำให้ทุกอย่างมันแบบ balance ให้ทุกคนได้รับสิทธิ์เท่าเทียมได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยพออันนี้มันจะพอจะ ได้ไหมครับหรือมันดูเป็นนโยบายของที่ไป
อื
เหมือนว่าแบบมันความคาดหวังอะไรที่อยาก
มันไม่ได้ไม่น่าได้
ไม่ใช่ความหมายคืออย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ เอาพี่บอยช่วยหน่อยดิผม
คือ ไม่ไม่เดี๋ยว
อันนั้นต้องไปถามรัฐมนตรี
นอนน้อยนอนน้อย
ไม่ไม่ไม่
เขาอยากจะถามรัฐมนตรีใช่
เออเออเออ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราช่วยอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าคือนวัตกรรมการรักษาที่มันทันสมัยยาที่มันมีราคาแพง
ได้ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวพี่ทำได้
หรือยาพุ่งเป้า
ใช่ใช่ใช่
การมีกองทุนน่ะจะช่วยให้ผู้ป่วย
คุยได้ก่อน
ส่วนหนึ่งอะค่ะที่กำที่กำลังทรัพย์เขาน้อยเขาเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้หรือเปล่าความหมายอย่างนี้
ครับ คัดคัดก่อนทีได้ไหม
ครับไปแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะเขาจะถามอย่างนี้ค่ะ
ครับตอนนี้ถอดใหม่ละได้ถอดใหม่ละ
โอเคพอได้ไหมครับ
อืม โอเค
ลองดูครับอ่าสี่ ผมเอาเอาสักตั้งหนึ่งก่อน
โอเค
ครับสี่สามสองครับ
ค่ะก็ถ้าถ้าจะถามว่ากองทุนในการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยช่วยกับผู้ป่วยมากน้อยแค่ไหนจริงๆถามว่าช่วยมากแล้วก็ impact กับชีวิตผู้ป่วยมากนะคะในในการที่มีกองทุนรักษาโรคมะเร็งขึ้นมาเนี่ยหนึ่งเลยมันอย่างน้อยเลยอะมันช่วยทำให้ผู้ป่วยมีความหวังในการใช้ชีวิตแล้วความหวังในการรักษานะคะส่วนที่สองก็คือว่าเออมันช่วยให้เรื่องของ คนที่เขาไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะเข้าถึง ของ ของของเรื่องของของการรักษาเนี่ยได้เข้าถึงมากขึ้นถึงแม้เขาไม่จะมีโอกาสโอเคเขารู้จักตัวยาเขารู้จักคุณหมอเขารู้ว่าแนวทางการรักษาต้องเป็นแบบนี้นะคะแต่เขาขาดแค่นิดเดียวคือขาดแค่กำลังทรัพย์ในช่วงเวลานี้การที่มีกองทุนตัวนี้ค่ะก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้กลับมารักษาแล้วก็มีโอกาสที่จะหายจากโรคได้มากขึ้นค่ะถือว่าเป็นการพลิกชีวิตในช่วงโอกาสเขาในตอนที่เขากำลังป่วยอยู่ค่ะ
ตอบได้ไหมพี่บัว
พี่อะได้แล้วคุณอะได้ยัง
ใช่ ผมได้ถ้าประโยคเนี่ยมันเหมือนประมาณว่า คุณเบลล่าจะรู้สึกว่าพูดไปแล้ว <laughs> ว่ามันจะมี meaning นี้อยู่ข้างในแล้วอันนั้นดีดีแล้วแล้วมัน อันนี้จริงๆเกือบครบหมดแล้ว
เล่าความ
อยากได้อะไรไหม
คือผมอะอยากได้ประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำอ่ะคือ
พี่พี่มีท้ายอีกนิดเดียว อ๋อ
ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ป่วยมะเร็งเหมือนกันแต่คุณใช้สิทธิ์
เออ
ทั้งสามสิทธิ์เนี่ยไม่เหมือนกันมันก็มีความแตกต่างในการ รักษาอยู่ถูกไหมครับพี่
ใช่
พี่มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืม
แล้ว กองทุนเนี่ยมันจะเข้ามา อุดหลุมความเหลื่อมล้ำนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ตอบไปว่าไม่ได้
อันนี้มันมัน
เพราะมันถูกแยกตั้งแต่ยีนของคุณแล้วอะไรเงี้ย
มันถูกแยกตั้งแต่สิทธิ์ แล้วก็ชนิดของมะเร็ง
ใช่มันถูกแยกตั้งแต่ชนิดของมะเร็งที่คุณเป็นแล้ว ตั้งแต่ยีนพันธุกรรมของคุณแล้วอย่างเงี้ยอุดไม่ได้
ดังนั้นพี่พี่มองว่าสามสิทธิ์ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยเพียงพอ
ใช่
มีคุณภาพดีหรือยัง
คือต้องบอกว่าสิทธิข้าราชการอ่ะเขาให้เยอะสุด เขาให้ยาพุ่งเป้าได้ได้ได้สมมติว่าพุ่งเป้ามีร้อยตัวสิทธิข้าราชการให้ประมาณเนี่ยยี่สิบตัว สิทธิประกันสังคมอ่ะให้น้อยมากสิทธิบัตรทองให้เยอะสุดกว่าบัตรทองอะไรเงี้ยเออถ้าไปพูดอย่างนี้ปุ๊บอะพูดได้ว่าสามสิทธิ์เนี่ยมันไม่เท่าเทียมกัน
เออ
เออพูดได้แค่นี้แต่ถ้าจะบอกว่าไอ้สิทธิ์นั้นมันอย่างนี้สิทธิ์นี้มันอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเหมือนจะไปด่าประกันสังคมเลยว่าฉันจ่ายภาษีคุณทุกเดือนแต่บัตรประกันสังคมคุณอะให้สิทธิ์ฉันน้อยกว่าสิทธิ์บัตรทอง
ใช่ ชี้ชี้เป้า
เออ
แล้วกอง
ชี้เป้าเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวงาน
กองทุนมะเร็ง
ใช่
เข้า
มันจะเข้ามามีบทบาท
กองทุนมะเร็งต้องแยกออกมาไม่เกี่ยวกับสามสิทธิ์นี้กองทุนมะเร็งคืออ่ะสมมติว่าคุณใช้สิทธิ์สามสิบบาทไปถูกไหม คุณเป็นคุณคุณใช้สิทธิ์สามสิบบาทไปคุณไม่เป็นราชการคุณลาออกราชการแล้วคุณได้สี่สิบบาทปุ๊บเนี่ยไอกองทุนมะเร็งตรงเนี้ยมันจะช่วยเหมือน support ใน criteria กฎเกณฑ์ที่คุณเขาเข้าเกณฑ์ของเขา
คือคือเขา
เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในในใน
ใช่ใช่
สิทธิ์ที่เบิกได้
เขาเข้าเข้าใจตรงนี้ก่อนนะสิทธิ์สามสิทธิ์ไม่เท่ากันอันนี้ข้อแรกมะเร็งแต่ชนิดค่ารักษาไม่เท่ากัน สิทธิ์ที่มันเบิกได้มากที่สุดคือสิทธิข้าราชการ ถ้ามีกองทุนมันจะช่วยคนที่มีกำลังจ่ายน้อย ได้เข้าถึงยาได้ แต่ยานั้นน่ะจะเข้าถึงได้นวัตกรรมนวัตกรรมนั้นจะเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ในบัญชียาหลัก ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่อยู่ในบัญชียาหลัก เราก็จะเข้าถึงไม่ได้ โดยที่เราไม่ต้องจ่าย แต่เราเข้าถึงได้ถ้าเรามีเงิน เข้าได้ทุกอย่างเลยถ้าเรามีเงิน
ใช่
อันนี้คือแฟกต์
คือถ้ายาเข้าบัญชียาหลักปุ๊บ
ได้ทุกสิทธิ์
ไอ้สามสิทธิ์เนี้ยเบิกได้หมด
ได้ทุกสิทธิ์
เออแต่ไอประเด็นคือที่พูดว่ากองทุนเนี่ยมันคือไปเบิกยาที่ไม่อยู่ในบัญชียาหลักเลยกว่าจะเข้าสู่บัญชียาหลักคือห้าปี
ถ้าเราพูดปัญหาตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้ใช่ไหม
อะไร
พูดไปแล้วเมื่อกี้
เออใช่ไหมครับโอเคโอเค
เขาพูดแล้วเขาพูดแล้ว
พูดไปแล้วใช่
ก็คืออ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
อันเนี้ยมัน cover แล้วนะพี่ไปเปิด
ผม ผม
โอเค
ฟัง
ผมครบแล้วแต่ผมอยากได้ตอนท้ายนิดนึงครับว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าการรับรู้เรื่องโรคมะเร็งอันนี้อันนี้สดนิดนึงนะครับของแถมท้ายท้ายซองแบบว่าสังเกตว่าจะเห็นคลิปหลายๆคนที่เป็นมะเร็งแบบออกมาเปิดเผยตัวเองว่าแบบขณะเนี้ยเขาเป็น
อ่า
อ่า
มะเร็ง
อ่า
เขาอยู่ระยะเท่านี้เท่านี้แบบอัปเดต
อ่า อ่าอ่า
เมื่อพอพอได้เห็นคลิปเหล่านี้บ้างไหมครับ
ก็ก็เป็นคนทำคลิปเหล่านั้นด้วยเป็นคนเป็นคนทำให้ผู้ป่วย
ของแบบน้องๆเอาเลย
พี่
ออกสื่อด้วย
<laughs> ทีนี้
พี่พี่อยากได้เสียงให้เขาพูดว่ายังไงพี่บอกเขาดีกว่าเขา
เออ เออเออเออยังไง
ไม่ไม่
จะได้พูดให้
นะอยากให้ฝากอะไรนะ
ไม่ไม่ผมกำลังกำลังกำลังจะปูประมาณว่าอยากให้อยากให้เล่าว่าแบบปัจจุบันเนี่ยการรับรู้ของผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ย สามารถรับรู้และยอมรับและเข้าใจเกี่ยวกับโรคเนี่ยมากมากขึ้นใน ในปัจจุบันเนี่ยมากขึ้นน้อยยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าน่าจะมากขึ้นแล้วก็เกิดที่ภาพมันเห็นเกิดการยอมรับและทีเนี้ยเราเราแค่อยากจะเหมือนประมาณว่าปรากฏการณ์เหล่าเนี้ยมันมันทำให้ อยากให้พูดให้กำลังใจต่อว่าแบบเออโรคเนี่ยมันมันไม่ได้ว่าเป็นแล้วต้องตายนะ
โอเค อ่ะโอเค
มันมันจะมีอยากให้ทั้งกำลังใจแล้วก็ทั้งปัจจุบันมันมีหน่วยงานที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ให้กำลังใจตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าอ่า โอเค
พูดพูด
จริงๆคำถามก็คือให้กำลังใจนั่นแหละแต่ผมแค่อยากให้ปูมาหน่อยนึงอะไรเงี้ย
พูด พูดปรากฏการณ์ปัจจุบันเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจของโรคมะเร็งอันหนึ่งนะคะแล้วต่อมาก็พูดถึงการให้กำลังใจของคนที่ป่วยอยู่
ฮะปูปูซะหน่อยนึงอะไรเงี้ย ครับ
แล้วก็สวัสดิการปัจจุบันที่มันมีสามประเด็นรวมกัน
อ่ะโอเคได้ค่ะ
ค่ะเขาเข้าใจแล้วเดี๋ยวเขาพูดให้
ได้ได้ ได้ได้โอเคโอเค ต้องมีคนทางสเลดว่ะ
ต้องมีคน translate อะไรเนี่ย
อ่าโอเคค่ะก็ค่ะ อ่ะอัดยังใช่ไหมอัดแล้วไหมโอเคสามสองหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคนที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งอยู่หรือว่าคนที่มีญาตินะคะกำลังที่เป็นป่วยเป็นมะเร็งอยู่เนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยสิทธิการรักษาโรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทองสิทธิประกันสังคมสิทธิข้าราชการนะคะหรือสิทธิต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้การรักษามะเร็งของคุณเนี่ยดีขึ้นมีชีวิตอยู่ได้นานขึ้นรับมือกับโรคได้ดีขึ้นแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะบอกไว้กับตรงนี้ก็คือว่าการเป็นโรคมะเร็งนะคะมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ว่าเป็นแล้วเท่ากับตายนะคะปัจจุบันคนเราอ่ะปีหนึ่งอ่ะเป็นโรคมะเร็งประมาณอยู่แสนกว่าคนอัตรารอดชีวิตเนี่ยปีหนึ่งมากกว่า
เอาเอาเอาเลยครับมา อันนี้ทีหลังสี่ครับ
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ว่าเราอ่ะตั้งสติรับมือกับมันนะคะแล้วก็ใช้สิทธิ์ที่เหลืออยู่ของเราอ่ะจะวางแผนมันยังไงก็คืออยากจะให้กำลังใจแล้วว่าโรคมะเร็งจริงแล้วอะค่ะไม่ใช่เป็นโรคที่เป็นแล้วเท่ากับตายแต่เป็นโรคที่รับมือได้ถ้าเรามีสติในการวางแผนเรื่องการเงินและการรักษานะคะ
Very good อีกประโยคนึงได้ไหมครับ ขายของหน่อย
อืม
เนื่องในวัน สี่ กุมภาพันธ์วันมะเร็งโลก
อืมอืม
ในฐานะตัวแทนของพี่บุญน้อยช่วยช่วยผมด้วยนะ ในฐานะตัวแทนของ
อยู่พี่ที่อยู่อยู่
ผู้ผู้ที่เป็นทั้งตัวตัวเคยเป็นผู้ป่วยแล้วก็เป็นผู้ที่แบบว่าอยู่ในมูลนิธิที่ช่วยเหลืออย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อยากอยากได้อะไรจาก โอ้เขาพูดไงดีอะ
พี่พี่พี่จะพูดอะไรพี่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 เล่าให้เราฟังเดี๋ยวเราบอกเขาให้
เอาเอาเข้าเข้าเรื่องเลย ก็คืออยากให้พูดเข้าเรื่องว่าสิ่งที่ต้องการนะมันจะดีกว่าไหม ถ้าปัจจุบันมันมีสิทธิประโยชน์จากกองทุนมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าเรื่องกองทุนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาอยากได้วรรคทองจากคุณนะคะ
อืม
ฟักทองใช่ตอนท้ายนิดนึงอะไรเงี้ย
คุณพูดแค่ว่าเนื่องอ่าอีกไม่กี่วันก็ถึงวันมะเร็งโลกแล้ววันที่สี่กุมภาถ้าสมมติผู้ป่วย มีกองทุน ยามะเร็งแล้วเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นคนที่มี
อย่างไร
ไอ้ message เนี่ยฝากให้ใคร
กำลังจ่ายน้อย ไม่ไม่ไม่เสร็จฝากให้ผู้ป่วยทั่วไปค่ะฝากให้คนป่วย
ประชาชน
ประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขามีข้อกังวลว่าถ้าเขาป่วยเป็นมะเร็งเขาจะตายไหมเขาป่วยเป็นมะเร็งแล้วเขาจะมีเงินรักษาไหมอะไรเงี้ยค่ะ message เนี้ยให้ public
อืม แต่ให้เกี่ยวกับกองทุนด้วย
ใช่ใช่ ไหวไหมคะ เดี๋ยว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 น้อง
อืม
ไม่เป็นไรครับ
พี่พี่เขาเรียบเรียงข้อมูลให้พี่ต่อเลย
Record ครับห้าสี่สามสอง
ค่ะก็เนื่องในวัน ที่สี่กุมภาพันธ์เป็นวันมะเร็งโรคนะคะจริงๆแล้วว่าในฐานะของตัวแทนของผู้ป่วยมะเร็งนะคะ
พี่ขออีกทีขออีกที
อ่ะได้
คำว่ากุมภาพันธ์ไม่ไม่ชัดไม่ชัดใช่
อ๋อโอเคเอาสี่กุมภาไหมเดี๋ยวเดือนกุมภา เราออกวันไหนถ้าไม่ออกวันที่สี่ก็เดี๋ยวนี่
พูดพูดชื่อวันเกิด
เอาแค่เดือนกุมภาพันธ์ที่เป็น World Cancer Day ก็ได้
เดือนกุมภา แค่นั้น
อ่ะโอเค
พี่
โอเคครับสามสองครับ
ค่ะในฐานะที่วันที่โอ๊ยเอาใหม่ดิ
ได้ได้
เดือนกุมภาพันธ์
<laughs> โอเคค่ะ
สามสองครับ
ค่ะเนื่องในช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่เป็นเดือนของวันมะเร็งโลกนะคะจริงๆในฐานะของ ตัวแทนของกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนะคะ แล้วก็ญาติผู้ป่วยเองนะคะ เราก็อยากจะเหมือนฝากให้กับทางประชาชนหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ลองดูพิจารณาถึงเรื่องของการมีกองทุนมะเร็งนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เราเชื่อว่ากองทุนนี้นะคะ จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้มีโอกาสในการรักษามากขึ้น อย่างเท่าเทียมมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะหายขาดจากโรคมากขึ้น และกลับไปใช้ชีวิตปกติได้มากขึ้นนะคะ จริงๆกองทุนมะเร็งในต่างชาติมีเยอะมาก เราก็หวังว่า ในอีกไม่นานนะคะ กองทุนนี้นะคะจะทำให้คนไทยนะคะได้มีโอกาสนะคะ ได้เข้าถึงการรักษาได้มากขึ้นค่ะ
โอเคครับเยี่ยมเลยครับผมครบเลยนะครับเรียบร้อย
คัดครับ
โอเค